ครับ เมื่อเราได้วิบบนตัวนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรครับ แล้วเราก็ หักไว้มาพันขดรอบแกน อาร์ จี แปด ความยาวอยู่ที่ สี่สิบแปด สิบห้า รอบโดยประมาณครับ ที่เหลืออีกหนึ่งแลมด้านี้ ไม่ ไม่ต้องตัดนะครับ ที่ผมหักไว้ตรงนี้ ไม่ต้องตัด เดี๋ยวเราจะพับแมท ด้วย U stub ครับ U stub ก็คือ หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสอง ก็คือครึ่งแลมด้าครับ แล้วเราก็จะมาหักเป็น U stub อีกทีหนึ่ง นี่ครับ โดยประมาณนี้ หักเป็น U stub แล้วเราก็จะแมทครับ เราก็จะได้สายอากาศ ห้าทับแปด สองชั้น ถ้า มีคันเบ็ด ชิงหลิวเล็กๆครับ เราก็สามารถสอด เข้าไปในคันเบ็ดได้ครับ ง่ายๆครับ ทำง่ายๆ ตัวนี้ทดลองทำ